สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูแพทวิชาเอกภาษาไทยค่ะ วันนี้เราจะมาพบกันเป็น อี พี ที่สองนะคะทุกคน หลังจากที่เราติว อี พี ที่หนึ่งไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข้อบกพร่องในการใช้ภาษาไทยนะคะ ถ้าทุกคนโหลดเอกสารมานะคะ เอกสารก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ภาษาไทย by ครูแพทนะคะ ก็จะมีเอกสารอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าหน้านะคะ ซึ่งเราพูดไปแล้วถึงข้อบกพร่องในการใช้ภาษาไทยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเอกสารประมาณนี้สามารถนำไปใช้ประกอบการติวได้นะคะ ส่วนวันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อถัดไปที่จะที่ถัดไปจากข้อบกพร่องในการใช้ภาษาไทยเลยนะคะ เป็นหัวข้อถัดไปที่ถัดจากการใช้ข้อบกพร่องในการใช้ภาษาไทย นั่นคือข้อความสั้น บทความสั้นและบทความยาวนะคะ เป็นบทความสั้นและบทความยาว ซึ่งทุกคนสามารถดูประกอบไปด้วยได้นะคะ ซึ่งจะเริ่มด้วยหลักการนะคะทุกคนค่ะ มันจะเริ่มด้วยหลักการและก็จะไปวิเคราะห์ข้อสอบพร้อมกันนะคะ ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ที่กำลังกำลังรับชมอยู่นะคะ วันนี้เรามาสู้ด้วยกัน เรามาสู้ไปด้วยกันเป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีความละเอียด ละเอียดเยอะเลยแหละนะ เป็นภาษาที่ยืดหยุ่นได้ ข้อสอบมีหลายลักษณะ คำตอบจะไม่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนวิชาคณิตศาสตร์ เหมือนวิชาการคำนวณนะคะ จะเป็นในลักษณะของความเหมาะสมที่เป็นไปตามบริบทซะมากกว่านะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาชมใน อี พี ที่สองนี้ด้วยนะคะ อ่า <laughs> วันนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์มานิดนึงเนาะ อ่า มาดูหลักการนะคะ หลักการการทำข้อสอบบทความสั้น เราจะเห็นว่าข้อสอบภาษาไทยจะเป็นข้อสอบการอ่าน ถ้าเป็นในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า reading นะคะ reading มีข้อความมาให้ จะเป็นทั้งบทความสั้นและบทความยาว จะยาวจะสั้นแค่ไหนก็ช่าง เรามีเทคนิควิธีการอยู่สามข้อนะคะ เรามีเทคนิควิธีการอยู่สามข้อด้วยกันนะคะ ข้อหนึ่งก็คือ อย่าอ่านกลับไปกลับมา เทคนิคในการทำข้อสอบ อย่าอ่านกลับไปกลับมา ให้อ่านเป็น step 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 ไป จากบนลงล่างแค่นั้นพอ กวาดสายตาดูหนึ่งรอบ สแกนดูหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ อันที่สอง ห้ามนำคำตอบ ห้ามนำคำตอบที่แสดงถึงการปฏิเสธมาตอบ ถ้าในบทความนั้นไม่มีการปฏิเสธนะคะ การปฏิเสธคืออะไร คือคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ควร ไม่ต้อง อะไรทั้งหลายที่มีคำว่าไม่ อยู่ในคำตอบ ถ้าในบทความมันไม่มีคำว่าไม่ เราอย่าตอบเด็ดขาดนะคะ แล้วข้อสาม ถ้าบทความไม่มีการเสนอแนะ ไม่มีการแสดงความคิดเห็น ซึ่งคำว่าการแสดงความคิดเห็น การเสนอแนะจะอยู่ในรูปแบบของคำต่อไปนี้ คือคำว่าควรนะคะ ควรจะ จะ จะต้อง หรือคำว่าน่าจะก็ได้นะคะ น่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ เด็กๆทุกคนควรตั้งใจเรียน ถ้าเมื่อไหร่ที่บทความไม่มีคำเหล่านี้ คำตอบก็จะไม่มีคำเหล่านี้นะคะ แต่ถ้าบทความมี คำตอบก็จะมีตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิควิธีการง่ายๆ สั้นๆ เกี่ยวกับบทความสั้น และบทความยาว ครูแพทย์ขออนุญาตติวเป็น พี ดี เอฟ ไปเลยนะคะ เป็นเอกสารที่ทุกคนถืออยู่ในมือตอนนี้ไปเลยนะคะ จะได้ดูง่ายขึ้นเนาะ บนจอทุกคนจะเห็นเป็น พี ดี เอฟ หน้าเดียวกันกับที่ทุกคนโหลดออกมาเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย เรื่องนี้เทคนิคมีแค่สามข้อ เราจะไปตะลุยข้อสอบวิเคราะห์ข้อสอบบทความสั้นเลย ซึ่งในบทความสั้นอาจจะมีบทความยาวปะปนอยู่นะคะ ครูแพทย์จะใช้มันว่าเป็นบทความแล้วกันเนาะ ซึ่งเอกสารจะมีให้ทุกคนโหลดอยู่แล้วเนาะ ข้อใดเป็นเจตนาของผู้เขียน คำว่าเจตนาคืออะไร เจตนาคือความต้องการ เจตนาคือจุดประสงค์ เจตนาคือสิ่งลึกๆที่ผู้เขียนต้องการ ก่อนอื่นเราจะต้องไปอ่านสิ่งที่เขาให้มาก่อนนะจ๊ะทุกคน เราต้องไปอ่านในสิ่งที่เขาให้มาก่อนนะ มาอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ การอยู่ใกล้คนฉลาดนั้น แม้จะอยู่ในนรกก็ยังดีกว่าอยู่ร่วมกับคนโง่บนสวรรค์ อ่า เพราะคนฉลาดย่อมแสวงหาความสุขได้ แม้ในเรื่องหรือเหตุการณ์ที่น่าจะเป็นทุกข์ มองในมุมกลับคนโง่ย่อมประสบความทุกข์ แม้ในเรื่องที่น่าจะสุข เป็นบทความที่ดีมากทุกคน เป็นบทความที่กินใจมากเลยนะคะ สำหรับครูแพทนะ เป็นบทความที่เฉียบมากใช่ไหมคะ เป็นบทความที่เฉียบมาก เขาบอกว่าอะไร การอยู่ใกล้คนฉลาดนั้น แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นนรก ก็ยังดีกว่าอยู่ร่วมกับคนโง่บนสวรรค์ เพราะอะไร คนฉลาดย่อมแสวงหาความสุขได้ในสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่สุขก็ตาม เขายังหาแสวงหาแนวทางไปสู่ความสุขได้ แต่คนโง่สิ แม้สถานการณ์ที่เป็นสุขก็สามารถทำให้ทุกข์ได้เศร้าได้ เขาพูดถึงคนสองประเภทนี้ คือคนฉลาดและคนโง่ เขาเลยถามว่าผู้เขียนมีเจตนาอย่างไรเกี่ยวกับข้อความนี้กอไก่นะคะ เสนอให้เปลี่ยนมุมมอง เสนอให้เปลี่ยนมุมมอง สอนให้เลือกคบคนนะคะ แล้วก็อะไร แนะให้หาความสุขและเตือนให้รู้จักปรับตัวนะคะ อ่ะ มันจะอยู่คนละหน้านะทุกคน เสนอให้เปลี่ยนมุมมอง สอนให้เลือกคบคน หรือ แนะให้หาความสุขและเตือนให้รู้จักปรับตัวนะคะ อันไหนเอ่ย อันไหนที่น่าจะเป็น อ่ะ ดูเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อะไรนะเมื่อกี้ มันมีคำว่าอะไรบ้าง แนะให้หาความสุข เตือนให้รู้จักคบ อ่ะ อ่ะ แนะเนาะ กับเตือน อ่ะ เอา keyword มันมาแค่นี้ แนะกับเตือน ทุกคนคิดว่าข้อความที่เขาให้มา เขาต้องการเสนอ ต้องการสอน ต้องการแนะ หรือต้องการเตือน ทุกคนคิดว่าผู้เขียนคนนี้เขามีเจตนายังไงนะคะ ระหว่างเสนอ สอน แนะ หรือเตือน ข้อนี้นะคะ ให้ทุกคนคิดประมาณ สามสิบ วินาทีจ้า ให้ทุกคนคิดประมาณ สามสิบ วินาที <laughs> ต้องตอบให้ได้นะคะ ต้องตอบให้ได้ เขาพูดถึงคนฉลาด เปรียบเทียบให้เห็นว่าคนฉลาดดีอย่างนี้นะ คนโง่มีข้อเสียอย่างนี้นะ อ่ะ เขาเปรียบเทียบสองคนนี้เพื่ออะไรนะคะ เขาเตือนหรือเปล่า เขาไม่ได้เตือนหรอกทุกคน ตัดคำว่าเตือนทิ้งไปเลย เขาไม่ได้แนะให้หาความสุขหรอกทุกคน ใช่ไหม ตัดงอคอควายกับงองูทิ้งไปเลยนะ ตัดคอควายกับงองูทิ้งไปเลย อ่ะ เอาขออภัยด้วยทุกคนมันเลื่อนเร็วนิดนึง ชึบ นี่ ตัดคอควายกับงองูทิ้งไปเลย เหลือสอนทุกคนคะ เหลือสอนให้เลือกคบคนกับเสนอให้เปลี่ยนมุมมอง ข้อนี้นะ ข้อนี้เป็นการสอนให้เลือกคบคนนะคะ สอนให้อยู่ใกล้คนฉลาด สอนให้เลือกคบคนฉลาด คำว่าคนฉลาดไม่ใช่ว่าเขามี ไอ คิว ร้อยแปดสิบ สองร้อย อย่างนี้ไม่ใช่ ฉลาดในการใช้ชีวิต ฉลาดในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มีไหวพริบในการที่จะใช้ชีวิตจากสถานการณ์ที่ทุกข์ให้มีความสุขได้ เงี้ย คือเจตนาจริงๆของเขาคือการสอนนั่นเองจ้า นะขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ตอบถูกนะคะ คือการสอนนั่นเองเนาะ ข้อนี้คือการสอน ขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ตอบถูกนะคะ อ่ะ ดูข้อถัดไปจ้ะ ดูข้อถัดไปเลย ดูข้อถัดไปข้อที่สองนะคะ ดูข้อที่สองทุกคนดูบนหน้าจอเลยนะคะอ่ะ ข้อที่สองเขาถามหาอะไร อย่างแรกเราไปดูคำถามก่อน ก่อนที่เราจะไปอ่านบทความ แล้วเรากลับมาดูคำถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อใดมีความหมายสอดคล้องกับข้อความข้างต้น มีความหมายสอดคล้องกับข้อความข้างต้นมากที่สุดนะคะ มากที่สุด มาดูข้อความที่เขาให้มา มาดูข้อความที่เขาให้มานะคะ การสะกดคำได้ถูกต้อง เขาพูดถึงการสะกดคำได้ถูกต้อง เป็นเครื่องหมายสำคัญอย่างหนึ่งของผู้ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี ผู้ได้รับการศึกษาเป็นอย่างดีแล้ว ผู้ที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษา ไม่ควรเขียนสะกดผิด ผู้ที่เรียนจบชั้นมัธยมศึกษาไม่ควรเขียนสะกดผิด เพราะหากไม่ทราบหรือไม่แน่ใจคำใด ก็สามารถเปิดพจนานุกรมดูได้ อ่า คนที่เขียนผิดน่าจะเป็นคนที่การศึกษาน้อย ว้าว อันนี้คือบทความนะ บทความ หรือเป็นคนที่มักง่ายเท่านั้นนะคะ คนที่เขียนสะกดผิดไม่การศึกษาน้อยก็มักง่ายเท่านั้นนะ ดูนะ เขาบอกว่าข้อใดมีความหมายสอดคล้องกับข้อความข้างต้นมากที่สุดข้อนี้ตอบอะไรนะคะ ดูกอไก่ ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ ขอไข่ สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล คอควาย เมื่อเล็กใฝ่ศึกษาเมื่อหน้าเติบใหญ่จะมีผล หรืององู คนไทยคำไทยเขียนให้ได้ใช้ให้ถูก การที่บอกว่าข้อความไหนเนี่ยที่มันสอดคล้อง แสดงว่ามันต้องพูดถึงเรื่องการสะกดคำ มันต้องพูดถึงเรื่องการสะกดคำ มันต้องพูดถึงเรื่องการสะกดคำนะคะ ข้อใดที่สอดคล้องกับข้อความข้างต้นมากที่สุด ข้อนี้ตอบข้ององูเป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้า ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มันยอดมาก
มัน
เออ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คนไทยคำไทยเขียนให้ได้ใช้ให้ถูก เพราะ keyword จริงๆของมันคือการสะกดคำ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องการศึกษาอะไรทั้งนั้น มันเป็นบทความนะคะ นี่มันเป็นบทความการแสดงความคิดเห็นของใครสักคนหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าข้อคิดเห็นเนาะ เขาเรียกว่าข้อคิดเห็น เนื่องจากอะไร มันมีการใส่ความรู้สึกของผู้พูดลงไป มีคำว่าน่าจะนะ มันอาจ มันใช่ไหม มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ มันไม่ใช่ข้อเท็จจริง มันเป็นข้อคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ข้อนี้ผ่านไปนะคะ ขอเสียงปรบมือจ้า ข้อนี้ผ่านไปขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ตอบถูกนะคะ สำหรับให้ตอบ สำหรับใครตอบไม่ถูก แก้ตัวใหม่ในข้อถัดไป เปิดชีตตามไปเลยนะคะ เปิดชีตตามไปเลย อ่ะ ดูข้อสาม ข้อสามจะสืบเนื่องจากข้อสอง ใช้บทความเดียวกัน หนึ่งบทความใช้ให้เกิดประโยชน์จ้ะ เพราะว่าคนที่ออกข้อสอบเขาก็ไม่อยากออกข้อสอบบ่อยๆ ไม่อยากจะเขียนอะไรเยอะๆ เพราะฉะนั้นหนึ่งบทความเขาจะใช้ให้เกิดประโยชน์ ข้อที่สาม ข้อใดเป็นทัศนะของผู้เขียน ทัศนะคือความคิดเห็น ทัศนะคือความคิดเห็น คือการแสดงความคิดเห็นของผู้เขียน ทัศนะคือความรู้สึกความคิดเห็นนะคะ กอไก่ คนที่เรียนมาน้อยส่วนมากเขียนภาษาไทยถูกต้อง สำเนียงเปลี่ยน คนที่เรียนมาน้อยส่วนมากเขียนภาษาไทยถูกต้อง ขอไข่ คนที่เขียนภาษาไทยไม่ถูกต้องเป็นผู้มีการศึกษาสูง คนที่เรียนมาน้อยเขียนถูกเหรอ
Nope.
อืม กับคนที่เขียนผิด กับคนที่เขียนถูก ไม่ถูกต้อง คือคนที่มีการศึกษาสูง มันขัดแย้งกันตัดทิ้งไปเลยทุกคน ขัดแย้งกับบทความ เราไม่ต้องกลับไปอ่านก็ได้นะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันขัดแย้งกับบทความนะคะ เห็นไหมว่ามันขัดแย้งมากๆเลย เราตัดสองข้อนี้ทิ้งไป เหลือคอควายกับงองู คนที่ใส่ใจมักเขียนภาษาไทยถูกต้องเสมอกับคนมักง่ายทำอะไรก็ผิด จะรู้ได้ยังไง ว่าจะตอบคนใส่ใจหรือคนมักง่าย จะรู้ได้ยังไง ไปดูที่บทอ่าน จะรู้ได้ยังไง ไปดูที่บทอ่านนะคะ ดูนะ บทอ่านบรรทัดสุดท้าย คนที่เขียนผิดน่าจะเป็นคนที่มีการศึกษาน้อย หรือเป็นคนที่มีความมักง่ายเท่านั้น ชัดเจน ทัศนะให้ดูจากบทอ่าน อันนี้เป็นทริคง่ายๆนะคะ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ทัศนะให้ดูจากบทความ ดูจากบทอ่าน บทความมีคำว่าคนมักง่าย คนมักง่ายทำอะไรก็ผิด คือสะกดผิดนั่นเอง คนมักง่ายทำอะไรก็ผิดคือการเขียนสะกดผิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบงองู อย่าลืมว่าทัศนะต้องไปดูจากบทอ่านนะคะ ทัศนะต้องไปดูจากบทอ่าน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูจ้า ข้อนี้ตอบข้ององูขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ตอบถูกจ้า ขอเสียงปรบมือให้กับคนที่ตอบถูกนะจ๊ะ บทความผ่านไปแล้วแค่สามข้อ บทความผ่านไปแล้วแค่สามข้อ รู้สึก รู้สึกว่าตัวเองเก่งภาษาไทยขึ้นหรือยังคะ <laughs> รู้สึกว่าตัวเองเก่งภาษาไทยขึ้นหรือยัง รู้สึกชอบภาษาไทยขึ้นไหมนะคะ ก่อนอื่นเราจะทำอะไรต้องต้องอินกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนนะ ถ้าเห็นว่ามันยากก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้าเห็นว่ามันง่ายก็คือกำลังใจที่จะสู้ต่อไปแล้วนะคะ ครูแพทเป็นกำลังใจให้กับทุกคน เราไปต่อข้อที่สี่กันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไม่อยากให้ทุกคนเบื่อภาษาไทยนะ อยากให้ทุกคนแบบว่าชอบภาษาไทยและเห็นว่าข้อสอบภาษาไทยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด ดูข้อสี่นะจ๊ะ ดูข้อสี่ ข้อใดไม่ใช่เจตนาของผู้เขียน เห็นไหมคะ ข้อสอบบทความก็มีประมาณนี้ จุดประสงค์บ้างล่ะ ผู้เขียนรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ผู้ ผู้เขียนมีเจตนายังไงบ้างล่ะ นะ ประมาณนี้นะคะ ดู พวกเราทุกคนควรช่วยกันประหยัดพลังงาน เพื่อจะได้มีพลังงานใช้ต่อไป เพราะถ้าเราไม่ประหยัดกิจการทุกอย่างในบ้านเมืองก็จะหยุดชะงักไปหมด ความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นทั่วไปทุกระดับสังคม โอ้ my god รู้สึกว่าบทความนี้น่ากลัวนะ รู้สึกว่าบทความนี้น่ากลัว พวกเราทุกคนควรประหยัดพลังงาน เห็นไหม ควรประหยัด ควรช่วยกันประหยัดพลังงาน เพื่ออะไร เพื่อจะได้มีพลังงานใช้ต่อไป เพราะถ้าไม่ประหยัด ทุกอย่างในบ้านเมืองต้องหยุดชะงักไปหมด โอ้ มันดูร้ายแรงมาก ทุกคน มันดูร้ายแรงมาก ความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นทุกระดับของสังคม คือทุกคนเดือดร้อนแน่นอน สรุปง่ายๆ ทุกคนเดือดร้อน ถ้าไม่ประหยัดพลังงานทุกคนเดือดร้อนแน่นอน ตาสียายสาจนถึงระดับสูง ผู้บริหารพันล้าน สองพันล้าน เดือดร้อนหมดเลยจากการไม่ประหยัดพลังงาน โห ชัดเจนมาก ข้อใดไม่ใช่เจตนาของผู้เขียนข้อความนี้ ไม่ใช่เจตนา คือไม่ใช่ความต้องการ ไม่ใช่ความต้องการนะคะ ครูแพทจะอธิบายคำให้มันง่ายขึ้นนะคะ ไม่ใช่เจตนาคือไม่ใช่ความต้องการนะคะ อ่ะ โน้มน้าวใจขอร้องเชิญชวนและแนะนำ โน้มน้าวใจขอร้องเชิญชวนและแนะนำ ควรช่วยกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนเห็นคำว่าควร ควรจะ น่าจะ มันคือการเชิญชวน มันคือการเชิญชวน และเมื่อไหร่ที่มีการเชิญชวน และใส่ความคิดเห็นที่เป็นเหตุผล เมื่อไหร่ที่มีการเชิญชวนและใส่ความคิดเห็นที่เป็นเหตุผล มันจะเป็นการโน้มน้าวใจ โอ้ย มันจะเป็นการโน้มน้าวใจ สิ่งที่วงกลมไปคือ คือเจตนานะ แต่เขาถามหาไม่ใช่เจตนา เหลือขอร้องกับแนะนำ เมื่อโน้มน้าวใจ เขาโน้มน้าวใจให้ทุกคนทำยังไง เชิญชวนให้ทุกคนประหยัดพลังงาน ขอร้องเถอะ ช่วยกันประหยัดพลังงานเถอะ นะ ขอร้องเถอะ ช่วยกันประหยัดพลังงานเถอะ นี่คือเจตนาของผู้เขียน ถ้าไม่ประหยัดพลังงานแล้วทุกคนเดือดร้อนแน่ๆ นี่คือคำพูดของผู้เขียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ใช่เจตนาคือแนะนำ สิ่งที่ไม่ใช่เจตนาคือแนะนำ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูนะคะ ตอบข้ององู ข้อนี้ตอบข้ององู เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้ององูเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง สุดยอดมาก สุดยอดมากสำหรับคนที่ตอบถูก เพราะการตีความจากบทอ่าน เป็นเรื่องที่ต้องใช้ การวิเคราะห์ สังเคราะห์ และตีความ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอ่านเฉยๆและไม่ตีความจะตอบผิด ข้อนี้ผ่านไป ผ่านไป สี่ ข้อเป็นยังไงบ้างคะ เราจะเช็ค เราจะเช็คระดับความมั่นใจในตัวทุกคนเป็นระยะระยะนะคะ เราจะเช็คว่าทุกคนที่ฟังอยู่โอเคหรือเปล่า เอ๊ะ หรืออ๋อ นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เอ๊ะ แสดงว่าฉันยังสงสัยอยู่ ฉันต้องได้รับการอธิบาย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อ๋อ โอเค ทุกคนไปได้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่อ๋อ คือทุกคนไปได้ คือเยี่ยมมากเลยนะคะ โอเค ผ่านไป ปรบมือให้กับทุกคนที่ตอบถูกนะจ๊ะ เยี่ยมมาก ต่อไปข้อถัดไปเลย ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้า มันก็สืบเนื่องมาจากข้อที่สี่นี่แหละ มันต่อกันนะจ๊ะที่รัก มันต่อกัน ข้อความข้างต้นใช้กลวิธีในการนำเสนอใด คำว่ากลวิธีคือเทคนิค กลวิธีคือเทคนิค ในงานเขียนทุกอย่างต้องมีเทคนิค จะพูดให้คนเชื่อ ก็ต้องมีเทคนิค มีกลวิธี มีเล่ห์ มีกล ถูกไหมอ่ะ มันต้องมีเทคนิค แล้วข้อความที่เขาให้มาเมื่อกี้เขาใช้เทคนิคอะไรในการนำเสนอ กอไก่ แสดงเหตุผลที่หนักแน่น ใช่ไหม ขอไข่ แสดงให้เห็นถึงด้านดีและด้านเสีย อืม คอควาย แสดงให้ประจักษ์ถึงการมีส่วนร่วม งองู แสดงให้ประจักษ์ถึงความน่าเชื่อถือของผู้พูด คำว่าความน่าเชื่อถือของผู้พูดตัดทิ้งได้เลยนะ เพราะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้พูดคือใคร เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้พูดคือใคร ตัดข้ององูทิ้งไปเลยนะคะ ตัดข้ององูทิ้งไปเลย เพราะเราไม่รู้ว่าผู้พูดคือใครนะจ๊ะที่รัก เราไม่รู้ นะคะ เหตุผลที่หนักแน่น แสดงด้านดีด้านเสียหรือประจักษ์การมีส่วนร่วม นะ ดูนะ ดูนะ เราจะกลับไปดูข้อความอีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่ ไม่ ไม่ได้เสียหายอะไรกับการที่ต้องไปดูข้อความอีกรอบหนึ่ง ทุกคน ช่วยกันประหยัดพลังงาน เพื่อจะได้มีพลังงานใช้ต่อไป อ่า นี่คือจุดประสงค์ เพราะถ้าเราไม่ประหยัดพลังงานนะ กิจการทุกอย่างในบ้านเมือง จะหยุดชะงักหมดเลย ความเดือดร้อนก็จะเกิดขึ้นในทุกระดับของสังคมเลย เออ เห็นไหมล่ะ ถ้าเราไม่ประหยัดพลังงานน่ะ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเขาใช้เทคนิคอะไร ให้เห็นด้านดีและด้านเสีย ให้ประจักษ์ถึงการมีส่วนร่วม หรือให้เหตุผลที่หนักแน่น มันมีคำว่าเพราะ ถูกไหม มันมีคำว่าเพราะ ก็แสดงให้เห็นถึงความมีเหตุผล แล้วเหตุผลคือยิ่งใหญ่มาก ถ้าไม่ประหยัดพลังงานทุกอย่างหยุดชะงัก ทุกคนเดือดร้อนแน่นอน อืม เห็นไหมคะ ว่ากลวิธีในการนำเสนอของเขาคือ ให้เหตุผลที่หนักแน่น ข้อนี้ตอบข้อกอไก่นะคะ ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ คนที่ตอบถูกคือ คุณได้ไปต่อนะคะ คุณได้ไปต่อแล้ว คุณมีแสงสว่างปลายอุโมงค์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าใครตอบไม่ถูกก็ไม่ใช่ว่าชีวิตจะมืดมน เราก็สามารถไปแก้ตัวในข้อถัดไปได้นะจ๊ะ ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสนะทุกคน ไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียส คือเรียนรู้ให้สนุก เรียนรู้ให้สนุกนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้สนุกและมั่นใจในตัวเองนะคะ